เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ได้บ้างเข้าไม่ได้บ้าง เริ่มเช็คจากตรงนี้เลยนะครับผมรถที่มีคลัตช์นะครับผมลองก้มมาดูตรงนี้เดี๋ยวผมส่งไฟให้ดูนะครับคันนี้มีอาการปั๊มคลัตช์รั่วนะครับปั๊มคลัตช์รั่วจน น้ำมันไหลเข้ามาด้านในน้ำมันคลัตช์กับน้ำมันเบรกอันเดียวกันนะครับพอเข้ามาโดนตัวขาคลัตช์เห็นไหมครับว่าสีลอกหมดเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าน้ำมันเบรกมัน หยดลงมาโดนเท้าด้วยเลยนะครับผมอันนี้ก็ สังเกตด้วยตัวเองง่ายๆนะครับจากกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนี่กระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์หลายๆรุ่นจะใช้ด้วยกันนะครับผมหันหน้าเข้ารถอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้นะครับลองเปิดดูบ้างเช็คบ้างยิ่งก่อนเดินทางไกลอย่างน้อยต้องรู้ว่าสียังใสอยู่และอยู่ในระดับ max นะครับไม่จำเป็นต้องเติมเยอะเกินนะครับแต่ไม่ควรต่ำกว่าระดับมิลที่เขาแจ้งไว้นะครับอันนี้ก็ก่อนเดินทางไกลเช็คหน่อยก่อนที่มีปัญหาระหว่างเดินทางไกลก็จะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะครับปั๊มคลัตช์รั่วก็ มีวิธีแก้ไขได้ก็คือยืดอายุการใช้งานในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคลัตช์นะครับทุก 80,000 กิโลหรือทุกๆปีเปลี่ยนไปเลยครับหลักร้อยไม่เกินพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับฝากด้วยนะครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับรถของคุณขอให้เราดูแลครับ